โอ้ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผม วันนี้ ก็อยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดจะถามว่าทำไมของหายครับผม เป็นไง ตายสิครับ ซึ่งผมไปเล่นนอกรอบมาคือมันมีไอเตาหลอมอันใหม่ตัวนี้ที่จะเผาเหล็กแล้ว แล้วก็อันนี้ แล้วก็โล่อันเดิมที่ผมเสกกลับมาคืน ซึ่งก็กำลังจะไปหาเหล็กเพิ่มนะผม ตอนนี้ผมก็ไม่มีเหล็กเลย ไปหาเหล็กเพิ่มดิ นี่ไงผมเหล็ก คือมันจะเกิดเรื่อยๆนะเหล็กอะ ตรงนี้เหล็กเยอะ ซึ่งเหล็กพวกนี้ก็มันจะเกิดแถวๆถ้ำใหญ่นะผม ถ้าเกิด ถ้ำใหญ่แค่ไหนยิ่งดีนะผม เหล็กเกิดบ่อย ปิดไว้ก่อน ตัวนี้ยังไม่ได้ไปเลย เขาบอกว่าถ้ำลึกๆอ่ะมันจะมีเพชรนะผม ซึ่งถ้ำผม ถ้ำที่ผมอยู่มันน่าจะมีนะ เพราะมันลึกอยู่อ่ะ ผมเคยลงทางไปตรงที่มันมีลาวาละ แล้วทาง <coughs> คือที่จะมาอัดไหมครับ ภาค อี พี สองนี่ก็ไม่มีอะไรนะผม เหงา จะไปอัดเกมอะไรก็ ไม่มีใครเล่นด้วย เออ อัดเกมนี้ดีกว่า โอเค ทาน เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวผมเจอลาวาเมื่อไหร่ผมจะ เอาไว้สร้างเป็นประตูนรกนะผม นี่ไงเหล็ก แล้วกลับผมก็เหี้ย เชื่อวะ ไอ้สาวซอมบี้เข้ามากูจะแตก ซอมบี้เด็กไม่เว้นไอ้เหี้ย แล้วเรามาทางไหนนี่ อ๋อเรามาทางนี้ ตามแสงไฟไปกับ ข้างบน อันแน่ไม่ได้แดกหรอกกูเห็นก่อน อืม มันเจ็บคอจังวะ อัดคลิปทีไรเจ็บคอทุกที กินน้ำมะนาวไป ไม่รู้สึกดีขึ้นเลย โอเค แล้วทางกลับบ้านเราอยู่ไหนวะ โอเค ยังไม่ได้นอน เดี๋ยวนี้ไม่ได้นอนเลยกันสิบโมงเช้า แล้วพี่ อ้าวเฮียกูแดกเนื้ออะไรไปวะ ทุกคนครับ ผมมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งครับผม กูหลงทาง โคตรเหี้ยเลยวะ ถ้ำลาวาไปทางไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ที่มาขุดเหล็ก รู้ละ กลับทางไหน ทางนี้ นี่ไงเจอแล้ว เอิมไม้นี่ผมไม่ได้เสกนะ เพิ่งไปตัดมาเมื่อเช้านี้เล่นไปครั้งหนึ่ง เอาเหี้ยกูพาบอะไรวะ ขาปุ่มมาเป็นร้อยเลย ไม่มีอะไรกินหรอวะที่บ้าน ออกไปหาเนื้อกิน แล้วก่อนไปออกต้องเอาไฟไปจุดไว้รอบบ้านด้วยเดี๋ยวซอมบี้เกิด แล้วแล้วมันก็ไม่เกิดด้วยนะ เดี๋ยวต้องรอตอนเช้า เอาจุดไฟไว้รอบบ้าน สัตว์ คิดว่าไงนะคืออัด ผมมาเซียนเล่นไหมครับ เอ้ยทำไมหมูมันเกิดหลายตัววะ เดี๋ยวเราฆ่าตัวเดียวก่อนนะผม เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปนั่น หมูมันต้องกินแครอทแต่ผมไม่มีแครอท อืมที่ย่างแบบใหม่ ทำชุดเกราะ อยากมีเพื่อนโอ้ยกูอยากมีเพื่อนไอ้สัตว์กูอยากมีเพื่อนกูอยากมีเพื่อนเล่น Minecraft กับกูเถอะไอ้เพื่อนกูไม่นับถือเป็นไอตัวนี้ผมยังไม่ได้ตีเลยนะได้แล้วเนื้อ นอนก่อนค่อยกิน นอนเช้าละเอ้ยเอ้ยมาได้ไงวะสวัสดี สวัสดีแปะเฮ้ยผมว่าผมทำฟาร์มไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวต้องจับแกะด้วยไม่ได้ต้องทำให้แกะมีเยอะๆนะจะได้มีอาหารกินตลอดชีวิตเดี๋ยวไปเอาน้ำเรียบร้อยแล้วกูก็เอาเหล็กไปคราฟนี่หมดเพื่อนึกลืมว่ากูต้องทำไอ้นี่ด้วยนี่เดี๋ยวแยกมาสักหนึ่งอันนะผมชุดมายี่สิบอ้าวตัวครับมีอยู่แล้วนี่หว่าทำเพิ่มมันทำไมวะแล้วกูก็ลืมเอาไม้ออกมา <coughs> ทุกคนอยากให้ผมอัดเกมอะไรก็คอมเมนต์นะผมแต่ขอเกมที่มันไม่เสียตังค์นะเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรกินข้าวแล้ว <laughs> โคตรจนเลยสัสเสียงแบบนี้มันน่าดีจังไอ้สัตว์เสียงแมงมุมเดี๋ยวฟาร์มเราทำตรงไหนเดี๋ยวฟาร์มอ่ะไอ้ตรงนี้ก็คือถ้ำถ้ำไหนวะถ้ำตรงนู้นไม่ดีนะผมอืมไอ้ตรงนี้แหละ creeper มันก็ระเบิดละเกิดมีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้น่าจะได้ได้ถ้าน้ำตรงนี้ผมว่าจะปิดนะตอนที่มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสักหน่อย แล้วดินหายไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวมันต้องวางตรงไหนวะนี่ นี่ตรง แล้ว แล้วตรงนี้มันจะปิดยังไงวะ ต้องดินมาไว้ก่อน ฮะกูฉลาด ตรงไหนอีกวะ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ เราปิดไอ้รูไว้ก่อน ไม่ต้องทำลึกมากเดี๋ยวซอมบี้เกิด นี่แค่นี้แหละ เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เราก็จะปิด เดี๋ยวผมค่อยมาปิดนอกรอบต่อนะครับผม แล้วก็ต้องเข้าบ้านอีกแล้ว อืม โอเค เอาที่พรวนดินธรรมดา โอ้ยเจ็บคอเว้ย <coughs> กูติดโควิดเหรอ น่าเบื่อชิบหาย เบื่อ เบื่อ สัตว์ร้อนก็ร้อน หิมะก็ไม่ตก ไมน์คราฟมันมีแบบให้เติม mod แบบดีๆด้วยนะผมเนี่ย ผมไปดูมาแล้วมี mod ขี่มังกร แล้วก็ mod ไอ้เนี่ย mod อะไรวะ ไอรอนแมน แล้วก็ mod สไปเดอร์แมน พวกเดดพูลอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดอยากให้ผมแบบว่ารีวิว mod พวกนั้นก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะผมจะได้ กูจะได้เสียเงินซื้อให้ <laughs> ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันหยาบๆไปก็ต้องขออภัยด้วยนะผม ซึ่งช่วงนี้หัวร้อนนะ พัดลมเปิดมันก็ไม่เย็น ประมาณนี้พอไหมอ่ะ น่าจะพอ แล้ววิธีหา ก็ วางน้ำให้น้ำมันพัด โอเค ตรงนี้ไม่มีแล้วเราไปตรงที่อื่นต่อ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันต้องหาตรงที่หญ้ามันเยอะจริงๆอ่ะ ถึงมันจะเจอง่าย นี่ตรงนี้เยอะ ไม่เจอ เมื่อกี้มันเจอละ นี่นี่หนึ่งอัน โอเคเอาแค่เดียวพอ คือถ้าเกิดหาไม่เจอจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดหาไม่ได้เยอะจริงๆผมก็จะ ทำไม ถึงตกอันนี้อีกแล้ว ปักไฟก่อน ระเบิดเวลา เฮ้ยติดลิขสิทธิ์วะ ไม่น่าจะติดนะ เพลงระเบิดเวลาไม่น่าจะติดนะ เอ้ยเยอะว่ะตรงนี้เยอะ โอ้ย โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มาแค่ปลูกต้นไม้ สำหรับคลิปหน้าก็น่าผมน่าจะไปหานอกรอบมานะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆ ปิดตัวไหนวะ อ๋อตัวนี้ บ๊ายบาย